แก้วนี้อุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่ครบถ้วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำฝนจากช่องหนูฟินอินเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะน้ำฝนจะชวนเพื่อนๆมาทำเครื่องดื่ม superfood ค่ะ นั่นก็คือนมอัลมอนด์นั่นเองค่ะ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าอัลมอนด์นี้เป็นถั่วที่มีประโยชน์มากๆ และก็ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็น superfood ที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย สารอาหารในอัลมอนด์นี้มีประโยชน์กับร่างกายทุกระบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบำรุงสมอง บำรุงหัวใจ หรือแม้กระทั่งสาวๆที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ ถ้าได้ทานอัลมอนด์เข้าไปก็จะลดระดับความหิวได้ด้วย เพราะว่าในอัลมอนด์นั้นจะมีไขมันดีค่อนข้างสูง จะทำให้เราไม่ค่อยอยากอาหารค่ะ เอาละค่ะ บรรยายสรรพคุณของอัลมอนด์มาซะยาวเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ ส่วนประกอบของนมอัลมอนด์แก้วนี้ก็จะมีอัลมอนด์ อินทผลัม แล้วก็ใบเตยค่ะ แช่อัลมอนด์ค้างคืนไว้นะคะ ก่อนที่จะแช่ก็ล้างทำความสะอาดให้ดีซะก่อนค่ะ หลังจากแช่ไว้หนึ่งคืนแล้ว ล้างทำความสะอาดเม็ดอัลมอนด์อีกรอบ นี่คือลักษณะของอัลมอนด์ที่แช่ข้ามคืนไว้ค่ะ เม็ดมันก็จะอวบอิ่มน้ำขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเรามาต้มน้ำใบเตยกันค่ะ พอน้ำใบเตยเดือดจนได้ที่แล้วก็ก็พักไว้จนน้ำใบเตยอุ่นๆนะคะ ได้แล้วค่ะ พักน้ำใบเตยจนอุ่นได้ที่ละ ของทุกอย่างครบแล้วเดี๋ยวเราไปปั่นนมอัลมอนด์กันเลยค่ะ นำอัลมอนด์ใส่โถปั่นค่ะ หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำใบเตยอุ่นๆนะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบกลิ่นใบเตยก็เปลี่ยนเป็นกลิ่นวานิลาก็ได้นะคะ แล้วก็อินทผลัมที่เราเตรียมไว้ค่ะ สามเม็ดนะคะ ถ้าชอบหวานก็เพิ่มเข้าไปได้อีกค่ะ พร้อมแล้วนำไปปั่นได้เลยค่ะ นี่จะเป็นผ้าขาวไว้กรองนมอัลมอนด์นะคะ เราจะทำความสะอาดด้วยการเอามาลวกน้ำร้อนก่อนค่ะ กรองแยกเอาเฉพาะน้ำนมอัลมอนด์นะคะ สวยเชียวค่ะ น้ำนมอัลมอนด์ของเรา แก้วนี้อุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่ครบถ้วนเลยค่ะ เข้มข้นดีจริงๆเลยค่ะนมแอลมอนด์ของเรา เดี๋ยวเราต้องไปลองชิมแล้วล่ะค่ะ ไปค่ะเราไปชิมกันค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วมีประโยชน์แบบนี้ต้องลองทำทานแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ เหลือกากแอลมอนด์เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าคิดเมนูที่ทำมาจากกากแอลมอนด์มาฝากเพื่อนๆดีกว่า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ น้ำฝนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ